แสงได้ไหมเนาะพระอาทิตย์จะไปหรือยังเนาะ เดี๋ยวนะคะ ดูแสงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ พี่ตุ้มพามาเที่ยวสวนดอกไม้ค่ะ พร้อมกับมากับ คอนเทนต์วันนี้ เมื่อกี้เขียนคอนเทนต์ว่าไงนะ
หันมานี่หน่อย
แน่แน่แน่แม่โสภาแอบถ่ายรูปดารานะคะ ทุกคนค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะครูพี่ตุ้มไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลูก คุณนินจาสวัสดีค่ะ คุณพี่หยาปณิตา คุณอ้อนะคะ ครูเล็กสวัสดีค่ะ คุณกันทิ ชื่ออะไรอะลูก ภาษาอังกฤษพี่แอนบอกออกละยามโฮเนอะก็เนอะพยายามก่อนเนอะ กันที่อะไรอย่างโฮเฮ้ยจำเตอะ <laughs> แม่สวัสดีลูกๆหน่อย วันนี้แม่โสภาสวยไหม
ค่ะ
แลดูคุณนายแม่แม่ใส่ทองมาป่ะวันเนี้ย
<laughs> วันนี้มาใส่
วันนี้บัดใส่วะใส่อยู่ใจกันหนึ่งเส้นอะ
นะนิดเดียว
ใส่นิดเดียว อ่าแม่จ๋าฝากเป๋าตังเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมากลับมาตรงนี้หนูจะพา อ่าเด็กๆดูลูกศิษย์ลูกหาศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ ดูวิวครูพี่ตุ้มอยู่ที่ อ่าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ดอกสวยนะลูกนะเขาเรียกว่าดอกคอสมอสนะลูกนะ หรือดอก ดอกดาวกระจายใช่ไหมแม่เขาเรียกดอกดาวกระจายไหมเนาะ ดาวกระจายเนาะ อ๋อดอกคำแพร่แร่โอเคทัมโมจื่อหน้าฮักหน้าจังดอกคำแพร่แร่นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครูจะมาประมาณสักสิบนาทีเนาะมาพูดถึงเรื่องอ่าพลังในการไปต่อ แต่ก่อนที่ครูจะพูดถึงเรื่องพลังในการไปต่อครูจะให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ ใครมีโอกาสว่างๆนะลูกที่นี่อำเภอแม่แตงตำบลอินทขินนะคะเขาเรียกที่นี่ว่าเทศบาลอำเทศบาลเมืองแกนนะลูกนะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะมีอยู่ประมาณสาม สามจุดนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาจัดทุกปีเลยนะคะ จัดทุกปีเลย โดยเฉพาะช่วงที่เป็นช่วงฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่นะ เขาจะจัดอยู่ประมาณสักเจ็ดวันนะคะ จนถึงวันที่ วันที่สาม สวยไหมอ่ะ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเห็นไหมคะ เป็นทุ่งแบบดอกไม้แบบกว้างๆเลยตรงนู้นเดี๋ยวครูชี้ให้ดูตรงนู้นนะคะ ก็จะมีคนเดินข้างหลังเห็นไหมคะ ก็จะมีคนเดินแบบถ่ายรูปกันเห็นไหมคะ ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะ เพราะปกติเวลาเราจะถ่ายรูปเนี่ยอย่างจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราเราต้องขับรถไปซึ่ง อ่าอยู่ที่สะเมิงค่อนข้างไกล แต่นี่แบบเออไหนๆเขาก็มาจัดงานใกล้ๆบ้านนะคะ สวยนะลูกนะครูพี่ตุ้มจะให้หนูดูดอกใกล้ๆลูก วันนี้เราลื่นรมกับชีวิตกันเห็นไหมคะ ดอกมันสวยนะ ดอกคำแพร่แร่หรือดอกคอสมอสนะคะ มันก็จะมีสีต่างๆให้เราให้เราแบบว่าแตกต่างกันสีม่วง สีชมพู สีขาวอะไรประมาณนี้แต่รู้สึกว่าทุ่งตรงนี้จะเป็นสีขาวกับสีม่วงซะส่วนใหญ่นะคะ เห็นไหมสวยเนาะ อ่าทุ่งดอกคอสมอสนะคะ อ่าเห็นบรรยากาศโดยรวมเรียบร้อยแล้วครูกลัวว่าเดี๋ยวครูจะไปต่อนะคะพาแม่ไปกินข้าวเย็นต่อจะไม่ได้ไลฟ์คุยกับพวกเราเพราะเมื่อวานครูก็ไม่ได้มาแล้ววันหนึ่งนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวครูหาที่ที่ตั้งขากล้องแป๊บนึงตั้งโทรศัพท์แป๊บนึงแม่หนูยืมเป๋าตังค์หน่อย อ่ะครูจะหลีกหนีจากผู้คนแล้วนะ เขากำลังถ่ายรูปกันนะคะ สวยเนอะลูกเนาะ อ่ารับพลังจากท้องฟ้า ทุกคนมองท้องฟ้าลูก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตรงนู้น อีกที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณว่าเลี้ยงเลี้ยงควายอ่ะเลี้ยงควายแล้วก็อ่าทำนาข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะอ่าใครสนใจอยู่ใกล้ๆจะมาเที่ยวก็ได้นะลูกนะก็โอเคนะคะ ไม่ไกลแล้วก็สวยจริงๆอ่ะครูจะไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ครูขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะลูกนะ ตั้งได้ไหมเนาะเมื่อกี้ตั้งยังไงเนาะ ครูไม่ต้องติดไมค์ได้ไหมคะครูพี่ตุ้มไม่ติดไมค์ได้ไหมลูก โอเคได้นะครูไม่ติดไมค์ได้ไหมคะเพราะว่าถ้าครูติดไมค์ครูจะไม่มีที่พิงได้นะลูกนะหนูได้ยินเสียงครูชัดเจนนะคะ โอเคมาคุยกัน สิบนาทีพอน้ำก็ไม่มีขาทางกล้องก็ไม่ได้เอามาก็คือแบบเรียกไลฟ์สดเลยของจริงเลยนะคะ เดี๋ยวครูหอบหายใจนิดนึง <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าแม่จะไม่ยอมลงรถ อีแม่จะไม่ยอมลงรถ แม่ตุ้มสวยมากค่ะชัดเจนค่ะยินดีจะนักเจ้าอีลุยหลานเหย ครูจะปลุกพลังแห่งการไปต่อให้กับพวกเราทุกคนนะคะ สิบนาทีนี้เป็นสิบนาทีที่ครูรู้สึกว่า ครูอยากจะให้พลังในการไปต่อกับหลายๆคนนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้มันมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเข้ามาเยอะแยะมากมายเหลือเกินกูจะผ่านมันไปได้ไหมวะช่วงนี้มันเป็นช่วงวัดใจอะไรของกูอีกวันเนี้ยเออนะคะทุกคนอาจจะได้พลังจากการที่ครูมาเจอพวกเราในไลน์นี้ก็เป็นได้นะคะครูจะบอกแบบนี้เมื่อกี้ครูเล่าเรื่องโจ๊กให้ฟังก่อนนะคะแม่โสภาเป็นอายุหกสิบความจริงนางอายุหกสิบแปดนะลูกนะหกสิบแปดปีปีนี้ละนะคะ แต่ในบัตรประชาชนเนี่ยคือประมาณว่าคุณตาไปแจ้งช้านะคะในบัตรประชาชนนางก็เลยอายุแค่หกสิบห้า หกสิบหกปีนะคะประมาณนี้นางก็เลยดูรู้สึกว่าที่จริงอะนางแก่แล้ว ที่จริงอะนางแบบหูจะเจ็ดสิบแล้วนะแม่มึงจะเจ็ดสิบแล้วครูพี่นุ่งก็พยายามกรอกหูแม่ตลอดเวลาคือสั่งจิตนางนะว่าแม่แม่ยังสวยอยู่แม่ยังสาวอยู่แม่ยังแข็งแรงอยู่เมื่อกี้ไปจอดรถนะคะแล้วครูบอกว่าแม่ไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกับดอกไม้มันมีสองที่มีที่นี่กับมีที่นู่นใช่ป่ะนางไม่ยอมลงตอนไปถ่ายที่นู่นนะคะนางบอกว่าปวดเข่าคนแก่ก็งี้แหละอ่าวันๆก็อยากจะกลับบ้านไปนอนท่าเดียวครูพี่ตุ้มก็บอกว่าแม่ แอบนินทาแม่นางไม่ได้ยินเนาะโอ้แม่ยังสาวแม่เห็นคนที่เขารักษาเขาดูแลตัวเองไหมที่เขาไปออกกำลังอะแม่แม่เชื่อไหมว่าเขาอายุเจ็ดสิบแล้วนะแต่เดี๋ยวเขาดู firm ดูแข็งแรงเหมือนสาวๆอายุห้าสิบอะแม่เราแข็งแรงนะถ้าเราพูดกับตัวเองทุกวันว่าเราแข็งแรง เราพูดกับตัวเองทุกวันว่าเราสุขภาพดีเราขอบคุณร่างกายเราทุกวันเราจะแข็งแรงเราจะดูสาวนะแม่นะกระฉับกระเฉงเนี่ยแม่ต้องพูดบ่อยๆว่าแม่แข็งแรงแม่กระฉับกระเฉงแม่รู้สึกแบบเบิกบานอะไรอย่างเงี้ยแม่จะดูสาวขึ้น สั่งจิตตัวเองไม่พอไปสั่งสั่งจิตแม่โสภาอีกนะคะ อ่ะขับรถมาถึงตรงนี้ ป่ะแม่ไปถ่ายรูปกันตอนแรกนางไม่ยอมลงรถเว้ยนางบอกว่าขี้เกียจเดิน ปวดเข่าอ้าวพอครูพี่ตุ้มบิ้วแบบนี้ใช่ป่ะพอครูพี่ตุ้มบิ้วเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยแม่เห็นแม่แบบโอ้โหบางคนนะแม่งเจ็ดสิบกว่าแม่เขาไปออกกำลังมาซิกแพคยังมีเลยอะแม่สวยมากอะไรเงี้ยเอองั้นไปกัน โดนหลอก โดนหลอกให้มาเดินนะคะเพราะว่าเห็นแม่ไหมแม่ก็จะประมาณว่าน้ำหนักขึ้นเนาะไม่ค่อยออกกำลังกายคือคือเรื่องแบบนี้เราบังคับกันไม่ได้ถึงแม้เราจะดูแลร่างกายท่านได้ดูแลอาหารการกินท่านได้แต่จะอ้วนหรือจะผอมขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะลูกบังคับกันไม่ได้แม่แม่อยากกินเยอะ <laughs> แม่แม่อยากกินหวานคือเราพูดได้แต่ท่านจะทำหรือเปล่าแม่สุภาก็เลยน้ำหนักขึ้นช่วงนี้นะคะครูพี่ตุ้มก็ต้องพยายามแบบประมาณว่าควบคุมอาหารการกินนางเพราะว่าน้ำหนักนางขึ้นเยอะมาก อืม เวลามีคนแก่อยู่ที่บ้านนะลูกนะ สวยแม่สวยมากนะคะแต่ต้องดูแลเรื่องน้ำหนักนิดนึงนะคะรู้สึกน่องแม่จะหายไปหลายคืบ <laughs> ลูกจะไหลดินทาแม่ เล่าขวัญหน่อยแม่บอกใครเล่าขวัญกูอ่าเขาเรียกอะไรเวลามีคนแก่อยู่ที่บ้านห้ามห้ามห้ามบอกว่าแม่แก่แล้วห้ามพูดกับคนคนเขาเรียกอะไรพ่อแม่หรืออ่าคนที่ที่ที่เรารักแบบนี้นะลูกเพราะว่าแม่แก่แล้วแม่ไม่ต้องทำอะไรหรอกมันเหนื่อยแม่อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องเขาอยากทำอะไรให้เขาทำนะคะให้เขารู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรงบันดาลใจมีอะไรทำใหม่ๆงานอะไรก็ได้ที่เขาชอบทำให้เขาทำนะคะ เขาจะไปปลูกผักทำสวนอะไรเงี้ยปล่อยไปเลยไม่ต้องไปบอกว่าแม่แก่แล้วอย่าทำงานหนักไม่ต้องนะคะแม่โสภาเนี่ยครูก็มักจะบอกครูพี่ตุ้มมักจะบอกว่าเออแม่อยากแม่จะทำสวนผักไงแม่จะปลูกผักแบบสารพัดอะไรเงี้ยครูพี่ตุ้มก็บอกทำเลยแม่ก็ฝากน้องๆเด็กๆที่โรงงานเขาไปซื้อสี่ซื้อเม็ดอ่าผักอะไรมาปลูกอย่างเงี้ยแม่จะได้ออกกำลังแม่ก็ไปทำสวนแค่เช้ากับเย็นมันก็ไม่ร้อนใช่ไหมคะก็เอาจอบไปแบบขึ้นแปลงเองหว่านเองปลูกเองอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมีกิจกรรมทำมันก็เหมือนกับมีแรงบันดาลใจเราคอยดูผักผลไม้ที่เราปลูกแล้วมันเจริญเติบโตงอกงามขึ้นเนี่ย มันสร้างความเขาเรียกดีแรงบันดาลใจครูไม่อยากใช้ภาษาอังกฤษกลัวใจบะถูเลยแหละเธอ มันคือแรงบันดาลใจเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนแก่นะเพราะเขามีความหวังไงทุกคนเชื่อไหมคะว่ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยความหวัง บุคคลใดไม่มีความฝันแปลว่าบุคคลนั้นตายหาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงไม่จริงคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนค่ะวันนี้ค่ะถึงแม้เราจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรใหญ่หลวงก็ตามค่ะแต่ขอให้ให้ให้พวกเราทุกคนมองเห็นทางออกอะลูกไม่ใช่ไม่ใช่มองเห็นว่ากูตายแน่โควิดมารอบนี้กูตายแน่เราจะได้ตายแบบที่ใจเราพูดแบบที่ปากเราพูด ฟังเสียงครูอย่างเดียวนะคะ ได้ค่ะขับรถอยู่เหรอลูก ใช่ค่ะให้แม่ทำเลยเป็นการออกกำลังกายใช่ไม่ต้องห้ามนะ บุคคลใดไม่มีความฝันบุคคลนั้นตายหาไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราหรือคนเราทุกคนจะอยู่ได้เพราะความหวังมันต้องเห็นสิว่าว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่มันกำลังจะส่งเรา ไปสู่เป้าหมายบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะส่งเราให้ไปถึงเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาที่เราต้องการ แต่ไปคิดอย่างเดียวว่าสมมตินะลูกนะเราจะลงสนามรบอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราจะรบอะไรหรือรบกับใครแม่อยากนั่งแม่นั่งรอเลยนะ แม่ซวกเขี้ยวออกหน้ากล้องได้ใดเนี่ยออกหน้ากล้องอะแม่ซวกเขี้ยว
ไม่ใช่ว่าเปิ้ลดูเขี้ยวว่า เขี้ยวเขาสวยไง
แซวแม่
เขี้ยวเขาสวยนะ
อ่ะ จ้ะ เปิ้ลบอกเฮ้ยยิ้มแม่ลองยิ้มแบบว่าเบิกบานซิแม่เบิกบานอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะพออันอีบี้บอกว่าแม่ลองแม่ลองกึดแล้วว่าถ้าในบัญชีเขามีตังร้อยล้านแม่จะยิ้มอย่างไร อีวะ อืม <laughs> ชีวิตเราอยู่ด้วยความหวังบุคบุคคลใดไม่มีความฝันไม่มีความหวังบุคคลนั้นตายไปแล้วเวลาเราจะลงสนามรบอะลูกแล้วเราคิดว่าการรบครั้งนี้กูแพ้แน่นอนกูตายแน่นอนหนูคิดว่าเขาจะรบชนะไหมคะไม่มีทางค่ะไม่มีทางเป็นไปได้ เขาต้องมองเห็นก่อนว่าเฮ้ยจะลงสนามรบเนี่ยแม่งกูชนะถูกต้องไหม ระหว่างทางมันอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆนานาครูเอาข้อหนึ่งให้ก่อนนะลูกนะข้อนี้ก็สดๆร้อนๆเลยลูกถ่ายเถอะเวลาอันครูพี่ตุ้มจะไลฟ์สดนะไม่ได้เตรียมหัวข้ออย่างมาสักอย่างนะก็ว่าจะสอนเรื่องอย่างก็สอนองค์จักรวาลส่งมา มาเอง เป้าหมาย บุคคลใดไม่มีความหวังบุคคลใดไม่มีความฝันบุคคลนั้นตายหาไปแล้วเขาวิจัยนะลูกคนกลุ่มหนึ่งให้ตั้งเป้าหมายปีนี้เขาจะมีเงินห้าล้านกับอีกบุคคลหนึ่งให้มันทำไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการวิจัยของนักศึกษานะลูกเป็นเป็นนักศึกษาของต่างประเทศแล้วเขาก็มาเทียบผลลัพธ์กันว่า คนกลุ่มหนึ่งให้ตั้งเป้าหมายอีกหนึ่งกลุ่มไม่ให้ตั้งเป้าหมายนะคะผ่านไประยะเวลาผ่านไปคนสองกลุ่มเนี่ยเทียบผลลัพธ์กันปรากฏว่าคนที่ตั้งเป้าหมายเนี่ยอาจจะถึงเป้ามั่งอาจจะไม่ถึงมั่ง แต่ผลโดยรวมอะลูกปรากฏว่าเฮ้ยชีวิตเขาดีขึ้นกว่าคนที่กลุ่มคนที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลย ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเฉยๆปกติแบบเขาเรียกอะไรเช้าชามเย็นชามอยู่ไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าเฮ้ยชีวิตกูจะดีขึ้นอย่างไรวะ กูอยากจะมีบ้านเหรอกูอยากจะมีรถเหรอกูอยากจะมีเงินเก็บอยากจะมีบ้านให้พ่อให้แม่เหรอหรืออยากจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างไรเขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายเมื่อไหร่ที่เราไม่มีเป้าหมาย แปลว่าเรากำลังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครูพี่ตุ้มรู้ดีเพราะว่าเมื่อก่อนที่จะเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเจอครูสีตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เราไม่เคยมีเป้าหมายให้กับชีวิตใช่ไหมคะชีวิตมันก็เลยไม่ไปถึงไหนนึกออกไม่รู้เพราะฉะนั้นค่ะตั้งเป้าหมายข้อแรกเลยนะสมมุติว่าหนูรู้สึกแบบท้อแท้ไงดีวะเอาไงดีวะโควิดรอบสองมาอีกแล้วไม่รู้กูจะผ่านไปได้หรือเปล่าเคยตั้งแล้วรำลึกถึงเป้าหมายตัวเอง ทำได้หรือไม่ได้มันจะสิ้นปีแล้วไม่เป็นไรค่ะตั้งเป้าหมายใหม่ เมื่อไหร่ที่เรามีเป้าหมายรู้สึกไฟในตัวเราจะเพิ่มขึ้นทันที ทีนี้วิธีการตั้งเป้าหมายพวกเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูพี่ตุ้มมักจะบอกให้แม้กระทั่งครูสีตาเองมักจะบอกให้พวกเรานะคะตั้งเป้าใหญ่ไว้ เป้าเล็กเป้าใหญ่จักรวาลเท่าทำงานเท่ากันค่ะเป้าเล็กหรือเป้าใหญ่ค่ะออกแรงเท่ากันเหนื่อยเท่ากัน ดังนั้นทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆวะ คนข้างนอกอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยอีนี่มึงจะตั้งเป้าหมายร้อยล้านมึง มึงฝันเฟื่องว่ะอีโลกสวยตอนเนี้ยมึงมีล้านหนึ่งหรือยังเขาอาจจะบอกเราแบบนี้เขาอาจจะว่าเราแบบนี้แต่แล้วไงอะคะ ครูพี่ตุ้มก็ไม่เคยค่ะริอ่านบางอาจค่ะที่จะตั้งเป้าหมายร้อยล้านมาก่อน แต่พอได้คีย์นี้จากครูสิตาการตั้งเป้าหมายที่โดนใจและยิ่งใหญ่ค่ะสั่นสะเทือนตั้งเป้าใหญ่ไปก่อน เราจะมีแรงขับ เราจะมีแรงส่ง จักรวาลเขาไม่รู้เหมือนที่ครูบอกบ่อยๆเนาะว่าสิบบาทน้อยร้อยบาทเยอะจักรวาลเขารู้อย่างเดียวว่าแรงปรารถนาของเราแค่ไหน แรงปรารถนาของครูพี่ตุ้มคือร้อยล้านค่ะแล้วครูพี่ตุ้มก็วิ่งสุดค่ะทำให้คู่ควรทำตัวเองค่ะลงมือทำค่ะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคู่ควรกับการที่ ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีเงินในบัญชีร้อยล้าน ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะครูพี่ตุ้มวิ่งสุดถามว่าปีแรกแม่งถึงร้อยล้านหรือยังนะคะยอดขายก็ไม่ถึง ยอดขายร้อยล้านยังไม่ถึงเลยลี่อ่านจะมีเงินในบัญชีร้อยล้านยังไงวะไม่รู้ค่ะครูกูนะคะอ่าครูบาอาจารย์บอกให้ตั้งเป้าหมายใหญ่กูตั้งกูไม่สนด้วยว่ามันจะถึงเมื่อไหร่แต่รู้สึกครอบครองแล้วว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเงินในตู้เซฟกูสองตู้เรียงกันอ่ะจะมีตู้ละห้าสิบล้านแล้วเปิดตู้เซฟมาเสียงดังปั้งแล้วมันมีเงินกองอยู่ในนั้นอ่ะตู้ละห้าสิบล้านใครเป็นคนกักฝันใครเป็นคนบอกเราว่าห้ามฝันใหญ่ไม่มีใช่ไหมลูก การที่เราจะฝันใหญ่หนูเสียตังค์เพิ่มไหมลูกไม่เสียใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะตั้งเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่ ตั้งเป้าหมายให้โดนใจและ ทำตัวให้คู่ควร ถ้าหนูตั้งเป้า แต่ตั้งแบบลมๆแล้งๆไม่ทำตัวให้คู่ควรหนูลองคิดสิว่าคนที่มันมีเงินร้อยล้านในบัญชีมันต้องทำอะไรบ้างมาวันๆเมื่อก่อนครูพี่ตุ้มก็ไม่รู้ลูก คนเป็นเจ้าของแบรนด์กระจอกง่อยๆคือเมื่อก่อนเราไม่รู้นะว่าเราต้องให้พลังตัวเองเยอะๆอย่างเงี้ยเจ้าของแบรนด์บ้านนอกภูทรอย่างกูเนี่ยเหรอจะมีร้อยล้านจะสะเออ มีธุรกิจร้อยล้านมันเป็นไปได้เหรอวะเราไม่เชื่อมั่นเราไม่เชื่อใจแล้วไม่ไม่มีเป้าแล้วเราก็ไม่มีเขาเรียกอะไรดี backup เป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราไม่รู้เราก็เลยทำไม่ได้เฮ้ยแต่เมื่อเรารู้ทางลัดค่ะเขาบอกว่าตั้งเป้าเล็กเป้าใหญ่จักรวาลทำงานเท่ากันจักรวาลไม่รู้ว่าสิบบาทน้อยแล้วร้อยบาทเยอะ จักรวาลไม่รู้ว่าหนึ่งล้านน้อยแล้วร้อยล้านบาทแม่งเยอะเฮ้ยในเมื่อมันต้องตั้งเท่านั้นไม่เป็นไรก็กูตั้งเป้าแล้วกูไม่ได้เสียตังค์เพิ่มกูตั้งเป้าใหญ่ก่อนค่ะแล้วทำตัวให้คู่ควรลงมือให้คู่ควรค่ะปีแรกไม่ได้หรอกค่ะร้อยล้านปีที่สองเฮ้ย ยอดธุรกิจเริ่มไปแล้วค่ะเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นนะเจ็ดสิบกว่าล้านปีที่สามฟันไปร้อยล้านเอาใหม่สิปีแรกอะไม่ได้หรอกร้อยล้านเริ่มแบบว่าอ่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปีที่สองเริ่มขึ้นไปร้อยกว่าล้านเฮ้ยมันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆนั่นไงนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายใหญ่เพราะเมื่อเป้าใหญ่เราจะมีแรงขับเราจะมีแรงขับเคลื่อนเราจะมีแรงไฟต่อมันจะรู้สึกว่ามันใกล้แล้วว่ะมันเป็นไปได้ว่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้มันใกล้แล้วว่ะไม่ต้องมองหา หนทางว่าเฮ้ยมันจะไปสู่เป้าหมายอย่างไรเพียงแต่เราเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองและจักรวาลว่ายังไงเราก็ถึงอะลูกทำมันไปเรื่อยๆลงมือทำมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันถึงเองโอเคไหมลูกตั้งเป้าหมายใหญ่นะคะ อ่าตั้งเป้าและตั้งเป้าใหญ่ด้วยนะ ข้อที่สามคือโฟกัส พลังแห่งโฟแห่งการโฟกัสนี่มันยิ่งใหญ่มากถึงแม้ทุกคนจะไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ สมมุตินะคนคนหนึ่งนะคะที่เป็นมหาเศรษฐีและประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะถามว่าครูเขาไม่รู้กฎแรงดึงดูดแล้วเขาทำไมประสบความสำเร็จอ่ะ อ่ะครูจะบอกให้นะเขาเขาไม่ได้รู้เลยนะว่าอะไรคือกฎแรงดึงดูดหนูก็เห็นเขาอารมณ์เสียด่าด่าลูกน้องทุกวันแบบว่าอ่าอารมณ์เสียแบบเขาเรียกอะไรดีอ่าไม่ไม่ไม่เคยยิ้มแย้มแจ่มใสเลยไหนครูบอกว่าเงินชอบวิ่งเข้าหาคนมีความสุขแล้วคนคนนี้เขาเครียดมากแล้วเขารวยได้ไงวะหนูเคยสงสัยไหมลูกครูพี่ตุ้มนี่เป็นนักสงสัยนะเมื่อก่อนนะครูสงสัยทุกอย่างเลยนะคะครูจะมาแป๊บเดียวจะไกลลุยหลัง เช็ดเหงื่อแป๊บหนึ่งนะคะเริ่มร้อนนะคะ พลังโฟกัสเขาไง นึกออกไหมคะ เขามีพลังโฟกัสที่สุดยอดไง อ่ากฎกฎจักรวาลมีจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกเขาไม่ได้ใช้พลังแห่งจิตใต้สำนึกเขาไม่ได้ใช้พลังแห่งจิตเหนือสำนึกแต่เขาใช้พลังแห่งการโฟกัสหรือพลังแห่งจิตสำนึกค่ะ ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจเขาโฟกัสเขาเห็นมันทุกเมื่อเชื่อวันค่ะหูเขาไม่ได้ยินเสียงเสียงใครเลย เขาได้ยินแต่เสียงเป้าหมายของตัวเองเขาวิ่งสุดเขาไม่สนใครค่ะเขาไม่ได้ยินเสียงใครเขารอบข้างเขาไม่ได้ยินเสียงใครเลยเขาได้ยินแต่เสียงเป้าหมายของตัวเองอยู่แนบใจ เขาอาจจะทำงานหนักเพราะเขาไม่รู้กฎแห่งจักรวาลถูกต้องไหมคะ เขาอาจจะไม่ได้มีความสุขในทุกๆด้านของชีวิตเหมือนพวกเราที่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเห็นไหมคะเขาคิดถึงงานแล้วเขามีความสุข เขาใช้กฎแห่งแรงดึงดูดดึงดูดเฉพาะเรื่องเงินนะ เขาคิดแต่เงิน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  แต่ปรากฏว่าชีวิตด้านอื่นๆเขาพังค่ะเขาไม่มีความสุขสุขภาพเขาไม่ดีความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาไม่ดีแต่ทำไมอะครูเขาถึงรวย เพราะเขามีความ มุ่งมั่นพลังแห่งการโฟกัสที่ทำให้เขาไม่วอกแวกอะ เขาไม่เอาเลยนะอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเงินหนูเห็นไหมลูกนี่มันคือข้อแตกต่างของคนที่รู้กฎแรงดึงดูดกับไม่รู้ แต่นะคะเขาไม่มีความสุขในทุกด้านเขาเงิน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 ทำยังไงก็ได้ให้กูได้เงิน ทำยังไงก็ได้ให้กูถึงเป้า อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง ไม่หลับไม่นอนไม่กินไม่นอนอ่าอะไรวะหนังสือชื่อพ่อรวยสอนลูกรวยครูไปดูบ้านเขานะ เป็นบ้านคนรวยเนาะ ครูก็อยากรู้ว่าเฮ้ยแม่งคนรวยอ่านหนังสืออะไร เขาไม่รู้กฎแรงดึงดูดลูกแต่หนังสือที่บ้านเขาเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองหนังสือแบบว่าทำยังไงคนจะรวยทำคนรวยแม่งคิดยังไงคนรวยแตกต่างจากคนจนยังไงปุ๊บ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 ครูบอกโอ้โหอีนี่มันไม่ได้ไอไอผู้ชายคนนี้มันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยมันคิดแต่เรื่องความรวยหนูเห็นพลังโฟกัสไหมลูก โฟกัสโฟกัสโฟกัสตาไม่ละจากฝั่งไหมทำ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 อันนี้ไม่ใช่ทางมึงเปลี่ยนไปทางนั้นทางนี้ เขาจะไม่ค่อยสนใจใครลูกไม่ค่อยสนใจลูกเมีย <laughs> ไม่ค่อยสนใจไปเที่ยวจริงปะเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันมันไม่ไปมาทำงานกูจะทำงานอย่ามายุ่งกับกูนี่คือพลังโฟกัสที่เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะโฟกัส แต่สิ่งที่เขาแตกต่างจากพวกเราที่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรรู้ไหมลูก เออ เขา มีความสุขเรื่องการเงิน เขาทำเงินได้เก่งมาก แต่ด้านอื่นเขาพังเขาใช้พลังโฟกัสด้านเดียวคือด้านเงิน เขาก็สำเร็จได้ลูกแต่หนักจริงปะ แต่เหนื่อยจริงปะ แต่ไม่มีความสุขระหว่างทางจริงปะเขาโฟกัสค่ะเขาใช้ข้อเดียวของกฎจักรวาลที่ชื่อ พลังจิตสำนึกแต่ไม่ใช้จิตใต้สำนึกค่ะไม่ใช้จิตเหนือสำนึกถามว่าเป็นไปได้ไหมได้ค่ะ แต่นาน ครูพี่ตุ้มรับประกันว่านาน มึงจะมีเงินล้านเนี่ยถ้ามึงใช้พลังแห่งจิตสำนึกอย่างเดียวนะลูกโฟกัสอย่างเดียวถามว่าได้ไหมได้รวยได้สำเร็จได้หนูเคยเห็นคนที่ผู้ชายที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงไม่กินไม่นอนแล้วงาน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 แล้วจนครอบครัวแตกสลายไหมลูก เขาใช้พลังจิตสำนึกเอ้ยจิตอ่าใช่จิตสำนึกเขาไม่ใช้พลังจินตนาการไม่ใช้พลังแห่งจิตใต้สำนึกไม่มองเห็นเป้าหมายก่อนแต่เขาทำมาลงมือทำอย่างเดียวทำแบบว่าเอาถ้าเป็นภาษาเหนือไปอย่างฮ้องเอาแหงเขาตุ๊บเขาตามมานึกออกกันลูกถามว่าสำเร็จไหมครูสำเร็จค่ะ แต่นานเหมือนคุณลุงเคนตักกี้กว่าจะสำเร็จแม่งหัวงอกเกือบตายแล้วขอโทษค่ะคุณลุงค่ะ ทันใช้ตังค์ไหมลูกไม่ทัน แต่เราแม่งโคตรโชคดีค่ะทุกคนค่ะทุกคนมีพลังแห่งจินตนาการ พูดภาพ acting จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใครกล่าวไว้คะ เราเห็นภาพความสำเร็จมันขึ้นมาก่อน จินตนาการมันขึ้นมาในหัวก่อนแล้วเราใช้พลังแห่งการโฟกัสค่ะ ร่วมกับพลังของจักรวาลที่ใช้ทั้งจิตสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกเคยได้ยินข้อนี้ไหมครูว่าครูเคยสอนจริงปะครูพี่ตุ้มเคยสอนข้อนี้ไหมคะ ใช้พลังของสามจิตร่วมกันนะลูก จิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกคือตาหูจมูกปากลิ้นกายใจที่เราสัมผัสทุกอย่างใช่ไหมคะโฟกัสมันอะไรที่ไม่ใช่ตัดออก ซีรีส์เกาหลีตัดออกสัมมาเลเทเมาหลังเลิกเลิกงานตัดออกอะไรอีกที่มันเป็นแบบว่ามันไม่ใช่กับการที่จะไปมุ่งตรงสู่ประสบความสำเร็จใครพูดตัดขาใครแบบว่ามึงฝันเฟื่องตัดออกหูแม่งไม่ได้ยินเสียงใครกูแม่งได้ยินแต่เสียงตัวเองนี่คือจิตสำนึกนะ แต่เราแม่งรู้กฎจักรวาลหนูก็ต้องทำไมคะทำให้มันมั่งคั่งทั้งทุกด้านไม่ใช่ว่ามั่งคั่งแต่เรื่องเงินแต่มึงป่วยมึงมึงเงินแต่มึงป่วยมึงมีเงินแต่บ้านแตกสลายขาดไม่ได้ เราใช้พลังจิตสำนึกค่ะโฟกัสจริงค่ะแต่นะคะเรายัง ทำตัวเองให้มั่งคั่งในทุกๆด้านนี่คือข้อดีของคนที่เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแถมใช้พลังสำจิตสำนึกแล้วพลังจิตใต้สำนึกคือพลังแห่งการจินตนาการค่ะพูดภาพ acting เอามาช่วยกันมันจะเป็นการย่นระยะเวลาครูเคย สอนเรื่องนี้ใช่ไหมคะเคยสอนค่ะอุ้ยนักเรียนเก่งว่ะตอบครูได้ด้วยครูเคยสอนจริงค่ะ มันจะเป็นการย่นระยะเวลาแทนที่ผู้ชายคนนี้กว่าจะมีเงินล้านใช้เวลาห้าปีครูพี่ตุ้มแม่งมีเงินล้านภายในระยะเวลาสี่ สี่เดือนไม่ถึงสี่เดือนแถมปลดหนี้เกือบสองล้านเพราะเรามี จักรวาลค่ะเป็นแบ็คให้เราอยู่เรามีพลังแห่งการใช้พลังจิตสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึก ตอนนี้ยุงเริ่มคบแข่งอีกอัน อีปีละหินก็ว่ายุงมา มีการเกาขาด้วย อีกห้านาทีจบค่ะแม่คะ ห้านาทีบัดจบแม่หล่นมายิกอีปีเลยโด้ ชอบหยิกชอบกวนนี้ชอบหยิก เออ เพราะฉะนั้นจงใช้พลังแห่งจินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้คนที่มันไม่มีไม่มีจินตนาการในหัวตัวเองเลยมึงใช้ความความเขาเรียกอะไร อ่าแรงงานทุ่มเทกายใจอย่างเดียวช้าลูกแต่หนูเหมือนขี่พรหมวิเศษเข้าใจคำว่าพรหมวิเศษไหมคะโดยใช้ทั้งพลังงานของพลังของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกจิตเหนือสำนึกคือพลังของจักรวาลของพระเจ้าค่ะที่เขาตามเราอยู่นะคะครูจะพูดอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ครูพูดกับแม่โสภาว่าแม่แม่เห็นเมฆก้อนนั้นไหมเขากำลังยื่นของขวัญให้หนู แม่เห็นพูดแล้วขนลุกนะคะแม่ก็คงมองครูพี่ตุ้มว่าแม่งบ้าเถอะปะ โอ้แม่แม่ก้อนใหญ่มากนะคะแล้วก็เขาทำท่าเหมือนอย่างเงี้ยลูก แล้วก็มีเละแม่แม่ก้อนน้อยๆอ่ะทำท่าแบบเนี้ย <laughs> ครูเห็นอีกแล้วพ่อมึงแม่มึงนะคะ ครูแม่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 ดูเมฆสองก้อนนั้นสิเขาน่ะพ่อจักรวาลแม่เห็นไหมน่ะเขากำลังให้ของขวัญหนูแม่รู้ไหมว่าหนูจะได้ของขวัญชิ้นใหม่พรุ่งนี้หนูจะต้องจ่ายเงินครึ่งล้านกว่า เขาจะมาเก็บค่าบ้านงวดที่สองครึ่งล้านกว่าแม่เชื่อไหมว่าหนูจะเสกเงินวันนี้ ครึ่งล้านกว่าโดยที่หนูไม่ใช้เงินเก่าเลยเงินตัวเองเลยหนูจะเสกเงินครึ่งล้านกว่าๆเนี่ยจ่ายค่าบ้านแม่เชื่อไหมว่าหนูทำได้พรุ่งนี้หนูนัดโอนเขาค่ะก่อนเที่ยง แม่บอกว่าเออเชื่อมึง แต่ในใจแม่อาจจะไม่เชื่อก็ได้ครูรู้สึกว่ามันคือจินตนาการไงของขวัญที่หนูขอพ่อจักรวาลไปพ่อจักรวาลกำลังส่งให้ครูพี่ตุ้มแล้วค่ะเพราะครูพี่ตุ้มเห็นแล้วว่าพ่อจักรวาลยื่นแล้วครูก็รับนี่คือพลังแห่งการจินตนาการนี่คือพลังแห่งจิตเหนือสำนึกค่ะครูใช้ทุกสิ่งค่ะครูเห็นอะไรแม่งเข้าข้างกูหมดโอ้โหท้องฟ้าใสลมแสงแดดทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยเข้าข้างกูมาก ถ้ามีไม่มีพลังไปต่อนะคะถ้าหนูไม่มีพลังไปต่อวันนี้หนูต้องนึกถึงเป้าหมายของตัวเองค่ะ ต้องนึกถึงว่าเฮ้ยเป้าหมายที่กูตั้งตั้งแต่ต้นปีกูสำเร็จหรือยังถ้ายังไม่สำเร็จไม่เป็นไรกูปีนี้กูตั้งเป้าหมายต่อกูสรุปแล้วนะ จะสิ้นปีละกูตั้งเป้าหมายของปีหน้าเลย ปีนี้กูไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ชีวิตกูก็ดีขึ้นไม่ใช่หรอเมื่อรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใช่ไหมถึงเป้าหมายแม่งไม่ถึงมึงได้สักสมมุตินะคะเป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์มึงได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาดีไหมล่ะถ้าหนูไม่ตั้งมันก็ไม่มีทางถึงถูกต้องไหมคะแต่เรากล้าตั้งค่ะถึงแม้มันยังไม่ถึงไม่เป็นไรจักรวาลกำลังส่งสิ่งที่เราปรารถนาให้เราหนูมีหน้าที่ตั้งต่อค่ะครูพี่ตุ้มทำรายได้ได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละสองล้านล้านสองล้านสามล้านแล้วแต่นะคะผลกำไรนะคะครูพี่ตุ้มบอกตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงถ้าคนอย่างกูจะทำรายได้เดือนละสิบล้าน ปีนี้กูทำรายได้ได้ เดือนหนึ่งอะไม่ต่ำกว่าสองล้านสามล้านแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าคนอย่างกูเนี่ยผู้หญิงอย่างกูเนี่ยจะทำรายได้เดือนละสิบล้านเห็นไหมคะทำไมเป็นมีใครมา confirm กับครูพี่ตุ้มไหมคะว่าครูพี่ตุ้มจะทำได้หรือทำไม่ได้ ไม่มี กล้าฝันก็มีสิทธิ์ได้ค่ะ กล้าคิดก็มีสิทธิ์ได้ค่ะ ไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงความฝัน เจออะไรมาอ่อนปวกเปียกป้อแป้ไม่ไปต่อเจออ่าคลื่นนะคะเขาเรียกคลื่นอะ สั่นสะเทือนนะคะเข้ามาในชีวิตบทพิสูจน์จากจักรวาลนิดๆหน่อยๆไม่ไปต่อกูเลิกละไลฟ์สด กูจะสร้างตัวตนไม่ใช่หรอ จะขายออนไลน์ดีไม่ใช่หรอกูไม่ทำละไลฟ์สดกูเหนื่อยว่ะพักนี้มีปัญหาเข้ามาเยอะว่ะกูขอพักก่อนแล้วความฝันหนูอะลูกที่หนูตั้งเป้าหมายไว้อะหนูไม่โฟกัสมันอะหนูไม่รำลึกถึงมันทุกเมื่อเชื่อวันอะ มันจะถึงยังไงลูก ตั้งมันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วโฟกัสมันให้มากพอนะคะทำมันให้เต็มที่ถ้ายังไม่หมดลมหายใจอย่าเพิ่งเลิกทำครูพี่ตุ้มเป็นคนหนึ่งค่ะที่ยืนหยัดกับเป้าหมายของตัวเองใครจะเลิกเรื่องแม่งกูไม่เลิกกูมีหน้าที่ทำต่อไปต่อปีนี้ปีของกูปีนี้กูว่าแม่งดีแล้วนะขนาดโควิดมากูยังดีแค่เนี้ยมึงคอยดูนะปีหน้านะกูจะทำให้เจ๋งยิ่งกว่าปีหน้าทั้งปีนั่นแหละปีของกูครูบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ และครูก็รู้ว่าครูทำได้ค่ะพวกเราล่ะคะเชื่อมั่นไหมว่าตัวเองจะทำได้ ไปแล้ว มาส่งพลังแค่นี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะได้พลังใจจากครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะไว้เจอกันที่ผลลัพธ์ใหม่ของทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเอารูปมาให้อ่ามาให้ดูหน้าเฟซนะคะ